การเจรจาระดับเลขาธิการคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชา เริ่มขึ้นแล้ววันนี้ที่กัวลาลัมเปอร์ หลังจากการปะทะรุนแรงคร่าชีวิตไปแล้ว 38 ศพ ทำให้ประชาชนกว่า 270,000 คนต้องอพยพ SET Index ปิดลบ 1.93% เมื่อวาน ขณะที่การค้าชายแดนสูญเสียวันละ 500 ล้านบาท นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วจากวิกฤตครั้งนี้ แต่ท่ามกลางความวิตกกังวล กลับมีข่าวดีจากการลงทุนต่างชาติที่โต 139%ครึ่งปีแรก มูลค่า 1.06 ล้านล้านบาท โดยเฉพาะภาคดิจิทัลครองแชมป์เป็นครั้งแรก การที่ประธานาธิบดีทรัมป์ขู่ขึ้นภาษีเป็น 36%หากทั้งสองประเทศไม่หยุดรบ กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทำให้เกิดข้อตกลงหยุดยิงเมื่อ 28 กรกฎาคม การประชุมในวันที่ 4-6 สิงหาคมนี้ เป็นการประชุมระดับเลขานุการ ก่อนที่รัฐมนตรีกลาโหมทั้งสองฝ่าย จะพบกันในวันที่ 7 สิงหาคม ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญว่า วิกฤตครั้งนี้จะจบลงหรือยืดเยื้อต่อไป
ผมต้องบอกตรงๆว่าตัวเลขที่เห็นวันนี้สะท้อนความเป็นจริงที่คมชัด การค้าชายแดนไทยกัมพูชา 5 เดือนแรกปีนี้ มีมูลค่า 80,720 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 11.20%แต่การปะทะครั้งนี้อาจทำให้เสียโอกาสการค้าทั้งปีถึง 60,000 ล้านบาท สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้ตลาดหุ้นจะผันผวน แต่นักลงทุนต่างชาติยังเชื่อมั่นในศักยภาพระยะยาวของไทย การที่การลงทุนจากต่างประเทศพุ่งขึ้น 139%พิสูจน์แล้วว่าพื้นฐานเศรษฐกิจยังแข็งแกร่ง บาทแข็งค่าขึ้น 8.55%ในรอบปี อยู่ที่ 32.48 บาทต่อดอลลาร์ ราคาทองเพิ่มขึ้น 25.90%ขณะที่น้ำมันลดลง 8.51%นี่คือสัญญาณที่นักลงทุนหาทางป้องกันความเสี่ยง สำหรับคนที่มีการลงทุน แนะนำให้ติดตามการเจรจาวันที่ 7 สิงหาคมอย่างใกล้ชิด หากได้ข้อสรุปที่ดี ตลาดน่าจะฟื้นตัวได้ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ลงทุน อาจเป็นโอกาสในการสะสมหุ้นคุณภาพ ประเด็นสำคัญคือ อย่าให้อารมณ์มาครอบงำการตัดสินใจ วิกฤตครั้งนี้แม้จะรุนแรง แต่เป็นเรื่องชั่วคราว ขณะที่ศักยภาพการเติบโตระยะยาวของไทยยังคงแข็งแกร่ง โดยเฉพาะในภาคดิจิทัล และเทคโนโลยีที่กำลังได้รับการลงทุนอย่างหนัก การที่มาเลเซียเข้ามาเป็นตัวกลางยังแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของกลไกอาเซียน นี่คือความหวังที่ว่าปัญหาจะได้รับการแก้ไขอย่างสันติ และเศรษฐกิจจะกลับสู่ภาวะปกติในไม่ช้า